สวัสดีครับหมอทีมนะครับ มีเพื่อนๆถามมาเยอะมากเลยตั้งแต่หลังปีใหม่ว่าทำยังไงดีเนื่องจาก กินมาเยอะมากเลย ถ้ากินมาเยอะปุ๊บแล้วบางคนบอกว่ากินแค่วันเดียวเองเป็นซีฟู้ดบวกอาหารทะเลนะครับพวกนี้หรือว่าบางคนไปกินจัดเต็มมาเลยนับไม่ถ้วนเลยแล้วก็น้ำหนักขึ้นทำยังไงดีนะครับจริงๆแล้วก็เข้าคอนเซปต์เดิมครับก็คือที่ผมเคยเล่าไว้ในคอร์สออนไลน์หรือที่เล่าไว้ในคลิปก่อนๆก็คือเริ่มทำเหมือนเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องงดทำก่อนคือหนึ่ง ต้อง งดชั่งน้ำหนักก่อนครับ พอชั่งน้ำหนักแล้วแล้วจะปวดใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย บางคนบอกว่ากินไปแค่วันเดียวเองทำไมน้ำหนักขึ้นมา หนึ่งถึงสอง กิโลเลยจริงๆผมอยากจะบอกว่ากินแค่วันเดียวไม่ไม่ไม่ทำให้น้ำหนักขึ้นเยอะขนาดนั้นสำหรับไขมันนะครับดังนั้นจริงๆอย่าอย่าเพิ่งชั่งน้ำหนัก นะครับ ให้เราดูเฉพาะสัดส่วนรอบเอวต้นแขนต้นขาก็พอนะครับทำไมถึงห้ามชั่งน้ำหนักเพราะว่าถ้าบางคนกินคาร์บเยอะก็คือกินข้าวแป้งน้ำตาลเยอะพวกนี้จะ ทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำมากขึ้นพอร่างกายกักเก็บน้ำมากขึ้นก็ทำให้น้ำหนักขึ้นผิดปกติบางคนกินเค็มหรือผงชูรสน้ำหนักก็ขึ้นผิดปกติเหมือนกันถ้าบางคน นอนน้อยนะครับนอนน้อยจะทำให้เคลื่อนไหวช้าและทำให้ร่างกายดูบวมน้ำเช่นกันนะครับ สี่ก็คือบางคนกินแอลกอฮอล์นะครับอย่างเช่นเหล้าเบียร์ไวน์นะครับพวกนี้จะจะทำให้เกิดอาการบวมน้ำเช่นกันดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ไปทำทั้งสี่อย่างนี้มาน้ำหนักจะขึ้น หนึ่งถึงสอง กิโลในช่วงปีใหม่เป็นเรื่องปกติเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปซีเรียสเรื่องน้ำหนักมากเราเราจะมองผิดจุดนะครับอ่าเรามาดูกันนิดนึงเทคนิคง่ายๆนะครับมีสี่เทคนิคที่จะแนะนำนะครับ ช่วงนี้เราไปกินมาเยอะหลายๆคนอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับดังนั้นพอน้ำหนักขึ้นเยอะปุ๊บแล้วพอจะกลับมาออกกำลังกายเยอะๆผมยังไม่แนะนำทำไมถึงไม่แนะนำให้ออกออกกำลังกายเยอะๆนะครับเพราะออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยในช่วงที่เรากำลังอ่อนเพลียอยู่หรือร่างกายเราไม่ฟิตเนี่ยอาจอาจเกิดการบาดเจ็บแล้วก็มีอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อได้เร็วผมให้เริ่มจากเทคนิคง่ายๆก่อนเทคนิคที่หนึ่งนะครับก็คือ มื้อเย็นหรือมื้อสุดท้ายของคุณเนี่ย ก่อนนอนนะครับอย่างเช่นอ่าผมเนี่ย กินมื้อสุดท้ายประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งนะครับเราจะทานเฉพาะโปรตีนกับผัก มื้อเย็นเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่ามื้อเย็นเนี่ยเรากำลังจะจัดการเรื่องคาร์บที่มันสะสมในร่างกายตามกล้ามเนื้อต่างๆนะครับแล้วช่องว่างในร่างกายต่างๆเราจะเอาคาร์บหรือเอาจะเอาข้าวแป้งน้ำตาลที่สะสมออกเราต้อง งดข้าวแป้งน้ำตาลมื้อเย็นนะครับแล้วก็รับประทานเฉพาะโปรตีนกับผักพอทำแบบนี้ร่างกายจะเริ่มดึงคาร์โบไฮเดรตของเก่ามาใช้ก่อนข้าวแป้งน้ำตาลเก่าๆเนี่ยมาใช้มาใช้ตอนเรานอนหลับดังนั้นพอเราตื่นขึ้นมาตัวเราจะเริ่ม บวมน้อยลงน้ำหนักลดลงนะครับ ดังนั้นมื้อเย็นนะครับ มื้อเย็นของผมก็คือมื้อสุดท้ายนะครับก่อนนอน บางคนทำงานกลางวันมื้อสุดท้ายก่อนนอนผมแนะนำให้กินสักประมาณ สี่โมงเย็น ห้าโมงเย็น หกโมงไม่เกินนี้นะครับ อย่าเกินหกโมงแล้วกันนะครับ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้มีเวลา fasting หรือเวลาที่ร่างกายเนี่ยได้ งดข้าวแป้งน้ำตาลสัก สิบสอง ชั่วโมง อย่างเช่น หกโมงเย็นถึง หกโมงเช้าแบบนี้นะครับ สิบสอง ชั่วโมงก็จะดีครับ ทำให้ร่างกายนำคาร์โบไฮเดรตเก่าๆมาใช้ได้ง่ายขึ้น เทคนิคที่สองคือ ดื่มน้ำเปล่าประมาณ สองจุดห้า ลิตร ระหว่างวันช่วงท้องว่าง เทคนิคนี้นะครับจะช่วยจัดการเรื่อง ความเค็มนะครับคือจากเกลือนะครับ แล้วก็กำจัดผงชูรสได้นะครับ ทานแบบนี้ประมาณดื่มมาประมาณ เจ็ด วันนะครับ เดี๋ยวเกลือก็จะออกมาได้แล้วนะครับ แล้วช่วยขับแอลแอลกอฮอล์ออกออกจากตับด้วยนะครับ โดยการดื่มน้ำเยอะๆนะครับ เทคนิคที่สามนะครับก็คือเริ่มเดินหรือวิ่งเบาๆก็พอนะครับ ถ้าเดินผมแนะนำให้เดินสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาที ถ้าวิ่งผมแนะนำให้วิ่งแค่ ห้าถึงสิบ นาทีก็พอครับ ช่วงแรกๆร่างกายยังไม่ฟิต ช่วงนี้อากาศเย็นอีกต่างหากนะครับ ดังนั้นถ้าออกออกกำลังกายมากเกินไปในช่วงนี้สำหรับคนที่หยุดออกกำลังกายมานานๆ อาจเกิดการบาดเจ็บได้ ให้เดิน สิบห้า นาทีหรือวิ่ง ห้าถึงสิบ นาทีก็เพียงพอครับเนาะ สี่นะครับ ให้นอนเยอะๆครับ ช่วงนี้ร่างกายต้องการการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่อนข้างเยอะ ให้นอนประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลย ถ้าถ้าทำได้ ถ้านอนเยอะนะครับ ร่างกายจะจะแก้ปัญหาเรื่องอาการบวมจากนอนน้อยได้ด้วยนะครับ เราไปออกกำลังกายจะเพิ่มระบบการไหลเวียน แต่พอเราไปนอนปุ๊บ ร่างกายก็จะขับของเสียออกมากขึ้นอีก สอง สองอย่างนี้เป็นกลไกที่ช่วยกันนะครับ งั้นสรุปง่ายๆคือ ถ้าใครไปจัดเต็มมาไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่ต้องบ่นกับตัวเอง ไม่ต้องหงุดหงิดนะครับ ไม่ต้องเครียดนะครับ ถึงเราจะไปกินมาเยอะขนาดไหนก็ตามนะครับ ผลสุดท้ายมันไม่ได้ทำให้เราอ้วนมากครับ มันเป็นอาการบวมอย่างหนึ่ง ดังนั้นจึงแนะนำว่างดชั่งชั่งน้ำหนักนะครับ ไม่ว่าจะกินคาร์โบไฮเดรตเยอะ กินเค็มหรือผงชูรสเยอะนะครับ กินเค็มเนี่ยนอกจากจะมาจากขนมซองแล้วนะครับ ยังมาจากผงชูรสที่อยู่ในอาหารซีฟู้ดหรืออาหาร สำเร็จรูปที่เรากินนะครับ อันนี้ทำให้บวมน้ำได้ง่าย สาม คือบางคนนอนน้อยเดินทางเยอะนะครับ ทำให้มีอาการบวมน้ำโดยโดยเฉพาะช่วงขาได้นะครับ สี่ นะครับ ใครไปทานแอลกอฮอล์มาบ้างจะมีอาการบวมน้ำได้ ง่ายๆนะครับ ก็เริ่มจากการ มื้อเย็นนะครับ เฉพาะมื้อเย็นอย่างเดียว รับประทานโปรตีนกับผักตัดข้าวแป้งน้ำตาลออกนะครับ อันที่สองคือดื่มน้ำช่วงท้องว่างระหว่างวันนะครับ เพื่อให้เราจะขับเกลือนะครับ ขับแอลกอฮอล์ออก เทคนิคที่สามนะครับ คือเดินหรือวิ่งวันละ ห้าถึงสิบห้า นาทีก็พอนะครับ เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัว เทคนิคที่สี่คือนอนวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ เทคนิคเหล่านี้นะครับ สามารถแบ่งปันได้นะครับ ทำเพื่อคนไทยนะครับ อยากให้คนไทย เจ็ดแสน คนนะครับ สุขภาพดีนะครับ พร้อมกับลดความอ้วนไปด้วย แล้วก็จะได้เราหมดห่วงว่าไปกินเยอะหลังปีใหม่แล้วทำให้อ้วนเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง โอเค สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้มามาเร็วและอาจจะไปไปเร็วอ้อมีเพื่อนคนหนึ่งเริ่มบอกว่าวันนี้อากาศเย็นสบายนะครับ เริ่มไปวิ่งเบาๆมาแล้วนะครับ ว้าว ยังไงก็มีคำถามเพิ่มเติมฝากข้อความไว้ได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมไปส่งลูกแต่เช้านะครับ เลยเดี๋ยวผมกลับมาตอบ inbox นะครับ สวัสดีครับ